ซุน ยัตเซ็น บิดาแห่งชาติผู้ปลุกจีน ซุน ยัตเซ็นเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้า เขาคือผู้นำการปฏิวัติที่โค่นราชวงศ์ชิงในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และเป็นประธานาธิบดีชั่วคราวคนแรกของสาธารณรัฐจีน เขาวางรากฐาน สามหลักการของประชาชน ได้แก่ชาตินิยม ประชาธิปไตย และความเป็นอยู่ที่ดี แนวคิดของเขาส่งอิทธิพลต่อทั้งพรรคก๊กมินตั๋ง และคอมมิวนิสต์จีน ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ด้วยโรคมะเร็งตับ วันนี้เขายังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งชาติ ผู้จุดประกายรัฐประชาธิปไตยในโลกตะวันออก